ชาวลัคนาราศีพิจิก ราหูย้ายจุดเปลี่ยนชะตา สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ถึง ห้า พฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด กราบสวัสดีชาวลัคนาและชาวราศีพิจิกทุกท่านนะครับ วันนี้ช่องหัวใจนาคาของเราจะขอมาทำการพยากรณ์ดวงชะตาให้กับชาวลัคนาราศีพิจิกครับโดยครั้งนี้ชาวราศีพิจิกครับ ดาวพระราหูเจ้าเรือนภพพันธุจะย้ายออกจากเรือนอริมาสถิตที่เรือนภพปุตตะของท่านแล้วนะครับ ดาวพระราหูนั้นจัดเป็นหนึ่งในดาวตรีเทพนะ เป็นดาวใหญ่ที่มีอิทธิพลต่อชะตาชีวิตมนุษย์ของเราเป็นอย่างมากนะครับ ด้วยความที่เขาเป็นดาวที่เดินช้านะครับ ในปีนั้นถ้าเกิดดวงชะตาท่านดีก็จะดีไปตลอดทั้งหนึ่งปีกับอีกหกเดือนนะครับ แต่ถ้าเกิดเสียหายก็จะเสียหายไปตลอดทั้งหนึ่งปีกับอีกหกเดือนเลยนะครับ ในครั้งนี้ชาวลัคนาราศีพิจิกข่าวดีของท่านเลยนะครับ ก็คือดาวพระราหูเจ้าเรือนพันธุได้ย้ายออกจากอริมาอยู่เรือนปุตตะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นจากนี้ไปดวงชะตาท่านจะราบรื่นสำเร็จดี โดยเฉพาะเกี่ยวกับเรื่องการงานที่เกี่ยวข้องกับผู้หลักผู้ใหญ่จะกลับมาสำเร็จดีนะครับชาวราศีพิจิกนะครับ ใครที่มีปัญหาด้านเกี่ยวกับบ้านที่อยู่อาศัยรถราหรือเกี่ยวกับในเรื่องของผู้หลักผู้ใหญ่เนาะนะครับ จากนี้ไปบอกลาความลำบากหรืออุปสรรคปัญหาต่างๆไปได้เลยนะครับ เพราะดาวพระราหูได้ย้ายมาอยู่เรือนปุตตะทำมุมตีโกนถึงลัคนามุมนี้เป็นมุมที่ดาวนั้นส่องแสงมาถึงตัวของท่าน และชาวลัคนาราศีพิจิกเนี่ยมีดาวพังคารเป็นดาวประจำตัวนะครับ ดาวพระราหูเนี่ยเป็นดาวคู่มิตรกับดาวพังคาร เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยนะครับได้รับพลังของดาวคู่มิตรมาถึงตัวนะครับ มันยิ่งส่งผลในการเกื้อกูลความสำเร็จมากขึ้นนั่นเองนะครับ ส่วนจะสำเร็จเรื่องอะไรนั้นเรามาดูกันอันดับแรกนะครับ ในช่วงที่ดาวพระราหูเนี่ยมาอยู่เรือนปุตตะนะครับ เป็นช่วงที่ชาวราศีพิจิกเนี่ยจะมีความสุขสมหวังเกี่ยวกับเรื่องของครอบครัวนะครับเขาเรียกว่ามีโอกาสจะมีข่าวดีเกี่ยวกับเรื่องของการตั้งท้องมีบุตรนะครับ มีลูกนะครับ แล้วก็รวมไปถึงญาติพี่น้องนะครับ บริวารต่างๆจะห้อมล้อมท่านให้การสนับสนุนท่านเป็นอย่างดี หรือว่าท่านอาจจะเป็นที่พึ่งให้กับบุตรหลานได้นั่นเองนะครับผมในช่วงนี้ท่านมีเกณฑ์ดีนะครับในเรื่องของสิ่งต่างๆเหล่านี้ นอกจากนี้ชาวราศีพิจิกนะครับ ใครที่ต้องการจะได้บ้านได้รถเนาะ ต้องการจะซื้อบ้านซื้อรถ ต้องการจะสร้างครอบครัวนะครับ เป็นช่วงที่ท่านสามารถทำได้ดีเลยตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด ตุลาคมเป็นต้นไป มีเกณฑ์จะได้บ้านนะครับ มีเกณฑ์จะได้รถ มีเกณฑ์จะโชคดีเกี่ยวกับด้านของอสังหาริมทรัพย์นั่นเองนะครับผม นอกจากนี้นะครับในเรื่องของมุมมองการงานนะครับ ก็เป็นช่วงที่ท่านจะมีโอกาสในเรื่องของการเลื่อนตำแหน่งของตัวเองนะครับ มีโอกาสที่จะมีความมั่นคงในตำแหน่งหรือว่าหน้าที่การงาน หรืออาจจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนได้รับการอุปถัมภ์จากผู้บังคับบัญชาผู้ใหญ่หัวหน้าเจ้านาย จะเห็นถึงคุณค่าจะกลับมาสนับสนุนคุณอย่างเต็มที่ หลังจากในช่วงหนึ่งปีที่ผ่านมาดาวผู้ใหญ่ไปตกอรินะครับ ผู้ใหญ่ไม่ให้คุณเลยนะครับ แถมมีศัตรูเป็นผู้ใหญ่ จากนี้ไปนะครับ จากศัตรูจะกลายมาเป็นมิตรที่คอยสนับสนุนคุณนะครับ ให้มีตำแหน่งงานที่ใหญ่โตขึ้นสำเร็จและมั่นคงในเรื่องของหน้าที่การงานตามมาด้วยเช่นเดียวกันนะครับผมเพราะฉะนั้นชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับ ในช่วงที่พระราหูย้ายตั้งแต่ สิบเจ็ด ตุลาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ไปจนถึงวันที่ ห้า พฤษภาคม ปี สองพันห้าร้ ร้อยหกสิบแปด ดวงชะตาท่านจะสำเร็จดีนะครับมีโชคมีลาภเกี่ยวกับเรื่องที่อยู่อาศัยนะครับเกี่ยวกับเรื่องบุตรบริวารใครต้องการจะสร้างครอบครัวต้องการจะมีบุตรมีลูกสำเร็จแน่นอนใครต้องการจะซื้อบ้านก็ได้บ้านใครต้องการจะซื้อรถก็ได้รถเรื่องตำแหน่งหน้าที่การงานนะครับมีความมั่นคงมีตำแหน่งที่สูงขึ้นในตลอดทั้งหนึ่งปีกับอีกหกเดือนจากนี้เป็นต้นไปอย่างแน่นอนครับชาวลัคนาราศีพิจิกนะครับให้หาเป็นพระราหูเนาะมาบูชาเสริมดวงติดตัวไว้ด้วยนะครับตามคติความเชื่อนะครับหรือว่าในหลักของโหราศาสตร์ดาวพระราหูส่งผลเกี่ยวกับความมั่นคงด้านทรัพย์สินนะครับเกี่ยวกับเรื่องของตำแหน่งหน้าที่การงานด้วยบูชาพระราหูหาพระราหูมาบูชาในช่วงที่ดาวพระราหูมาอยู่เรือนปุตตานะครับจะสำเร็จดีสมหวังดีในเรื่องของงานหรือว่าบ้านที่อยู่อาศัยหรือว่าความสุขเกี่ยวกับคนในครอบครัวนั่นเองนะครับส่วนการทำบุญเสริมดวงชาวราศีพิจิกให้ไปทำบุญเกี่ยวกับการถวายแสงสว่างเช่นชำระค่าไฟเติมน้ำมันตะเกียงถวายหลอดไฟนะครับหลายคนอาจจะถามว่าทำไมไม่ถวายของดำล่ะอันนั้นคือเรื่องของการถวายเครื่องบูชาแต่การทำบุญนะครับเราต้องทำเกี่ยวกับเรื่องแสงสว่างเราจะได้มีแสงสว่างในการนำทางชีวิตเราไปสู่ความสำเร็จนั่นเองนะครับแต่ในเรื่องของจำนวนอย่างใดอย่างหนึ่งขอให้ลงท้ายด้วยเลขสิบสองแล้วกันเป็นกำลังของดาวพระราหูเจ้าเรือนภพพันธุนั่นเองนะครับผม สำหรับวันนี้ช่องหัวใจนาคาก็ต้องกราบขอบพระคุณทุกท่านที่ติดตามมาจนถึงตอนท้ายรายการเราแล้ววันนี้นะครับยังไงก่อนจากกันเนาะอย่าลืมนะครับชาวลัคนาราศีพิจิกให้กำลังใจช่องหัวใจนาคาของเราด้วยการกดปุ่มติดตามกดปุ่มไลค์กดปุ่มแชร์เป็นกำลังใจดีๆให้กับช่องหัวใจนาคาของเราไปด้วยกันครับวันนี้ลาไปก่อนแล้วนะครับสวัสดีครับ